มาผมสวัสดีครับ สวัสดีช่องมัทก้าส์ channel ครับผมหลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปเป็นเวลากะ โดนเติบครับผมช่วงนี้ก็กำลังยากเวียกยากงานอยู่ทางเรือนเนาะครับกำลังสิสร้างครัว แล้วก็ห้องน้ำขึ้นมาครับผมนะได้อัปเดตกันให้เบิ่งครับผมทางหลังก็สิเป็นบ่อกบครับผมคลิปเพิ่นก่อนที่เราอัปเดตไปว่าสิเฮ็ดบ่อปลาตอนนี้มันกลายเป็นบ่อกบไปแล้วครับผมเลยพา อัปเดต ครัวครับผมห้องครัวใหม่แล้วก็ห้องน้ำใหม่กำลังสร้างนะครับ เพิ่งเฮ็ดได้ประมาณอ่าสิบ สิบ สิบกว่ามื้อแหละครับประมาณนี้ครับผมนะครับไปพากันไปเบิ่งกันปะ อัปเดตกันครับผมปะนี่ครับผมบรรยากาศบ้านผมก็บ่ได้มีบ่ได้รวยคือผู้อื่นเนาะครับผมก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผมปลูกผักปลูกมีไว้ลงดินไว้ครับผม นะครับทั้งเรือนก็ได้ กำลังเฮ็ดครัวใหม่ครับผมทราย ช่างเพิ่นก็เฮ็ดได้ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วอันนี้ร่อนทรายไว้ครับนี่ ร่อนทรายไว้ นี่ครับ สั่งของมาไว้ก็สิเป็น อ่าหน้าต่างกระจกครับผมเป็นของห้องครัวกระเบื้องก็เป็น กระเบื้อง ออกสีเทาๆหน่อยจักหน่อยครับผมโทนโทนเทาๆนะ กระเบื้องของอ่าซิงค์นะครับของซิงค์ที่วางถ้วยวางจานนะครับผม นี่เป็นโถส้วมชักโครก คล้ายๆชักโครกอะเขาเอิ้นชักโครกละมั้ง นะครับ นี่ครับห้องครัวเราประมาณนี้ครับ กว้างๆให้เบิ่งเลย ห้องครัวครับนี่ ไปพี่แต่น้องไอ้ขวางครับมาเฮ็ดอันนี้เป็นซิงค์นะครับ อันนี้ฉาบแล้วนะครับผม ฉาบแล้วอันนี้กำลัง น่าจะวางฐานนะครับวางฐานของของซิงค์นะครับ วางฐานแล้วก็สิ เอาแบบก่อนเนาะ เอาแบบก่อน นี่เป็นหน้าครับผมมีแต่หน้าหน้าแหละครับมาเฮ็ดให้ อาปุ้ยครับผมเป็นผู้สาบ ผู้สาบผู้ก่อครับนี่ ก่อหรือทาสีเข้าไป เป็นน้อย ใช้เวลาก็สิบกว่ามื้อได้แล้วครับผมประมาณนี้ งานก็สิได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ห้องครัวกับห้องน้ำเรา ไปพาไปเบิ่งห้องน้ำต่อครับ
เดี๋ยวไปดู
อันนี้จะเป็นหัวหน้าช่างครับนี่ <laughs> กำลังฉาบครับผม นี่ครับเอี่ยมตรงนี้ขึ้นมาใหม่ครับ นี่เป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำห้องก็สิเฮ็ดอ่าติดกระเบื้องพร้อมเนาะ ติดกระเบื้องขึ้นมาประมาณเพียงเพียงหน้าเอิกนี่ประมาณนี้นะครับผม เพียงหน้าเอิกของผมเองนะครับ มันเป็นของโถส้วม หม้องห้องน้ำระบายหม้องน้ำระบายออกไปนะครับ ประมาณนี้ครับผมกำลังก่อสร้างครับอัปเดตกันให้เบิ่งจักหน่อยครับ กำลังขึ้นโค้ง <laughs> อายอายกล้องครับผมเป็นจังไดครับเมื่อยวะ
เมื่อยสุดๆเลย
บ่
บ่ได้อยู่ได้เซา
บ่ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำกัก
โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน
กำลังซักผ้าอยู่ครับ ซักเกือบครับผม เกือบมึงแรงเลย ซักเกือบบ่ต้อง <laughs> ซักเครื่องไปเลยซักเกือบไปได้ ทางนี้ก็สิเป็นบางทางช่วยแล้วครับบางนั้นนี่พวกท่านเลี้ยวอยู่ปลูกผักปลูกนี่ไปทางนี้ก็สิเป็นสวนมันครับผม ส่วนที่ผัวกำลังทำความสะอาด บ้านออกอยู่ครับ กันกันหัวไว้แล้วก็สิลงดินมาใส่นี่ครับผม ก็สิเอาสังกะสีของน้ำเก่านี่แหละครับมาแอ้มหม้องนี้ ให้ให้ดินบ่ไหลหนีนะ นี่ต้นมะพร้าวครับต้นมะพร้าวนี่ลงดินแล้วก็สิ คันมีการก่อสร้างต่อก็สิได้ตัดออกครับคันบ่มีก็เอาไว้ไว้ถ้ากินหมากมันครับเบิ่งหมาก เบิ่งมะพร้าว นี่แม่ก็กำลังล้างถ้วยครับผม ผมล้างถ้วยไปก่อนครับช่วงนี้เพราะว่าครัวบ่ทันได้แล้วเนาะ รอครัวแล้วก็สิสบายขึ้นจักหน่อยครับ เอ้ยพาไปเบิ่งบ่อกบครับจักหน่อยอัปเดตบ่อกบกับครัวครับมื้อนี้ <laughs> ทางนี้เป็นสวนบักม่วงเขาเจ้าครับ เก็บไปแล้วบรรยากาศก็ ฝนตกลิ่นๆจักหน่อยครับ ทางยานี่ แต่ก็ฟ้าแจ้งจักหน่อยอะล่ะ อ้อมหัวไว้เฮ็ดหยังนี่เอาไว้จะใส่สังกะสีบ่พ่อ ไปสิเอาสังกะสีนี่ละสังกะสีเก่านี่แหละครับผมมาแอ้มนี่ให้ดินบ่ไหลหนีครับยามลงดินนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับ ผักเขาก็เก็บ เก็บได้เลยนะครับผมนี่ ยามเฮ็ดอาหารเฮ็ดแนวกินนี่เก็บได้เลยนี่เก็บไปกินกลับได้เลย เดี๋ยวพาอัปเดต บ่อกบตัวครับผมไป นี่ครับผม บรรยากาศทางข้างบ้านก็สิเป็นบ่อกบนะครับ อันนี้เป็นบ่อกบน้อยกบใหญ่เนาะครับ มันหลีอยู่ครับตอนนี้ไม่ค่อยเห็นมันดอก เอาผักเอาหยังมาไว้นี่ครับผม เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ยังไงสบายสบายครับผม นี่กบใหญ่แล้วครับนี่ เอาตะข่ายอ้อมไว้ผมหยังครับยามคืนนี่มีแมวมีหยังแบบโอ้พี่ตัวนี้ นี่ครับผมบ่อกบเห็นบ่ เป็นกบเบิดครับนี่ อันนี้เป็นน้องน้ำเห็นมันลงนะครับ นี่ข้างนี้ก็กบ มีอยู่สามบ่อนะครับ สามบ่ออันนี้ที่เป็นกบใหญ่คือกัน คัดใส่ไว้ครับผม แยกใส่คัดใส่ไว้นะครับนี่ครับบรรยากาศโดยรวมห้องกับประมาณนี้ สามบ่อนะครับผม ว่างแล้วบัดนี้ฝนสิตกบ่นี่ ห้องนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นบ่อหนูครับนี่ บ่อหนูครับ อู้เห็นหนูบ่เห็นหนูบ่น่ะ นี่ครับผมตัวหนูเห็นบ่ ใช่ละ นี่ครับ หนูเนี่ยนั่นเห็นบ่ หนูอยู่นี่ก็สิมีอยู่พ่อมะพ่อบักเทือก กับตัวแม่ครับนี่ มีสองบ่อครับคัดใส่ไว้เลย บรรยากาศครับ อยู่บ้าน เลี้ยงกบเลี้ยงหนูครับกลางบ้านก็ได้ ประมาณนี้แหละครับมีหยังหลายครับผม อัปเดตกันให้เบิ่งซื่อๆครับมื้อนี้ สิมีกระท่อมน้อยครับผมกระต๊อบน้อยไว้จะเสริมเย็นครับนี่ นั่งเล่นยามมื้อแลงกับเพื่อนๆนี่ตัวแรงของอีพ่อนะครับ ตัวแรงครับคันนี้ ลูกรักกัดเปลี่ยนให้เดิมๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้ อันตรายครับ ตำรวจเยอะ ทางนี้เป็นบ่อปลาครับผม อ่างปลาเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้นะครับไว้ถ้าเบิ่งนั่งเบิ่งชิวๆครับผม นี่เป็นแก้วมังกรครับนี่ กำลังเป็นหมากเลยกำลังเขียวสะอุ่มเลยล่ะนี่ แม่ปลูกไว้ครับนี่ แก้วมังกรเฮากำลังสิได้กินหมากแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่กี่มื้อมันก็ สุกได้ที่แล้วครับนี่ นี่ครับ สัตว์เก้าลูกหลัก เปลี่ยนมาเป็นเดิมๆแล้วครับผมเพราะว่ากระเดิมบ่ดังแล้วนะครับตอนนี้ กระจกกระเดิมท้ายเดิมครับผม เดิมทั้งคันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เป็นผักแพรวครับนี่ ไว้จะใส่ผักอิหยังก็ อันนี้ผักกระแยง ผักกระแยงแมวปลูกไว้ผักหอม พริก ต้นบักฮุ่งนะครับ ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวรอชมบรรยากาศสร้างเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมในภาพเบิ่งบรรยากาศการทำงานเล็กน้อยครับ กำลังวางโครงสร้างครับตอนนี้ แม่เป้ยเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่ แผนกแผนกฉาบครับ แผนกฉาบ ฉาบแล้วก็สิทาสีแหละครับปล่อยมันแห้ง
ฮ้อน บ่มีอะไรดอกฮ้อน
ฮ้อนเอาบ่
อืม
คันเราทาสีนี่เราต้องใส่รองพื้นนำบ่
ใช่
ใส่อยู่บ่นะรอง
ใช่อยู่
ผมบ่ได้ซื้อมานะ ซื้อแต่สี
อืมตึกสี่ก็ได้
นี่กำลังวัดอยู่อิหยังก่อเขาเฮ็ดอิหยังก่อครับ
สิ่ง
อ๋อซิ่ง วางฐานมันบ่วางอิหยังก่อเฮ้อเขาเอิ้น
แบบ
เออเฮ็ดแบบเข้าแบบอยู่ครับ เข้าแบบอยู่ครับตอนนี้
เจ็ดสิบแปด
เป็นหัวหน้าช่างครับ น้าหลองครับนี่ติดต่องานได้ <laughs> ช่างกรุงเทพครับนี่ ช่างกรุงเทพแล้วมาเฮ็ดประกอบอาชีพอยู่บ้านครับผม เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่นำบ้านก็มารับงานนำบ้านได้ครับ แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่กรุงเทพ
สนใจติดต่อได้
<laughs> บอกเลยว่าเรียบมากครับผม เบิ่ง เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งรายละเอียด อันนี้เป็น ก่ออิฐนะครับ ตรงติ๊บ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราเบิ่ง อี พี สองครับว่าสิได้ฮอด อันนี้ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราเบิ่ง อี พี สองว่า สิฮอดขั้นตอนได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นซิงค์ครับผม ซิงค์แต่หน้าต่างนี่ไปฮอดหน้าต่างพุ่นนะครับผม ก็สิมี โต๊ะไม้อ่อนมาตั้งข้างในไว้กินข้าวพร้อมนะครับ ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องทาสี
คุณกาวคุณกาวไอ้ที่ว่าอะไร
ปูนกาวทันได้ซื้ออยู่ เดี๋ยวรอก่อนครับ ปูนกาวนะ ยังบ่ซื้อนะครับ ยังปูนกาวแล้วก็สี
ที่สิ่งเซ็ตกับสิไล่ปูกระเบื้องเลยป่ะดิ
บ่
เออ
ปูนกาวแล่นเข้าไปซื้อ เป็นจั่งใดกันครับผม กะเฮ็ดไว้ให้พ่อกับแม่ยามเฒ่ายามแก่ครับผมนะครับ ห้องครัว กับห้องน้ำใหม่นะครับ ก็สิเทิงเทิงบ้านเลยหม้องห้องน้ำเก่าก็สิได้ทุบออก แล้วก็ลงดินนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ครับผม ไว้ได้กินยามบ่มีนะครับ บ่ได้ไปซื้อเขาครับผม อันนี้บ่ได้เลี้ยงขายนะครับผม เลี้ยงไว้ถ้ากินไว้ถ้าเบิ่งซื่อซื่อนะครับ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อ เป็นบ่อปลาปลาดุกนะครับ แต่ว่ามันอยากเฮ็ดยากจักหน่อยก็เลย เอ้า เอาบ่อกบไปเลยครับผม ขุดหลุมลงไป ขุดหลุมลงไปพอประมาณแล้วก็เอาผ้าดำนะครับ ผ้าพลาสติกดำนะครับผม มาวาง บ่ให้น้ำสอดนะครับ ง่ายง่ายครับผมเฮ็ดบ่อกบว่าแต่เราก่อขึ้นมาหรือเราสิเอาผ้าแยงก็ได้ อันนี้คือมันเป็นถาวรครับผม คันก่ออิฐมันก็สิถาวร แต่ว่าคันเฮ็ดผ้าแยงมันก็ สิบ่ถาวรปานใดนะครับ พอเลี้ยงได้ พอเลี้ยงไว้ถ้าใหญ่แล้วก็ มันก็สิแบบ บ่ถาวรนะครับ อืม ประมาณนั้นล่ะนะครับผม เดี๋ยวเราชม อี พี สองครับผม อี พี นี้ก็ อัปเดตครัวนะครับ เพิ่นก็สร้างได้ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้อัปเดตตั้งแต่มื้อแรกนะครับ ผมคิดว่าให้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาได้ประมาณจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนจั่งถ่ายก็ได้ดอกนะครับ ก็บ่มีคลิปลงพอดีล่ะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆครับผม บ่ทันได้มีหยังหลายครับช่วงนี้ก็ เรื่อยๆครับผม ดูแลสุขภาพกันนำครับผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมาอัปเดต อ่า ครัวสำหรับอัปเดตบ้านนะครับผมนะ อัปเดตครัว อัปเดตบ่อกบนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิเฮ็ดคลิปอิหยังลง YouTube กันให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ